สำนักงานเกษตรอำเภอพรเจริญนำโดยนางวิไลนันทาเกษตรอำเภอพรเจริญนำทุกท่านมาชมสวนสละอินโด สละอินโดพรเจริญให้ผลผลิตแล้ว ที่สวนคุณกันนิกานาลธรรม อายุ 45 ปี แปลงตั้งอยู่หมู่ที่ 3 ตำบลศรีสำราญอำเภอพรเจริญ จังหวัดบึงกาฬ เดิมเนื้อที่บริเวณนี้ปลูกยางพารา แต่เจ้าของสวนได้พลิกเนื้อที่บางส่วน จากสวนยางพารามาทำเป็นเกษตรผสมผสาน โดยปลูกไม้ผล ไม้ยืนต้น และที่สำคัญปลูกสละอินโดค่ะ โดยมีพื้นที่ปลูกถึง 4 ไร่ ประมาณ 500 ต้น เป็นพืชทางเลือกสร้างรายได้ให้แก่คุณกันนิกา โดยเฉพาะในช่วงราคายางตกต่ำ จุดเด่นของสละอินโดสวนนี้ค่ะ ลูกใหญ่ หวานฉ่ำกลิ่นหอม โดยเจ้าของสวนให้การดูแลเป็นอย่างดี คัดขนาดความสุกหวาน จึงมีผลผลิตออกสู่ท้องตลาด เป็นผลผลิตที่มีคุณภาพสำหรับท่านใดที่อยากลองลิ้มชิมรสหรือเข้าไปศึกษาดูงาน สามารถติดต่อได้ตามเบอร์โทรนี้ค่ะ หรือเข้าไปดูสถานที่รูปสวยๆได้ที่ Facebook คุณกนิกาค่ะ